สวัสดียามบ่ายค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะเรามาติดตามกันในช่วงของ Open Box เปิดกล่อง IPO ค่ะสำหรับหุ้น IPO น้องใหม่ที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่น่าจับตามากเลยค่ะบริษัทนี้นะคะทำธุรกิจด้านวิศวกรรมออกแบบและเชื่อมต่อระบบ IT Solution ค่ะเพราะฉะนั้นหุ้นนี้นะคะหุ้น AMR และชื่อเต็มของบริษัทคือบริษัท AMR เอเชียจำกัดมหาชนเกริ่นมาแบบนี้แล้วอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมของธุรกิจนะคะของ AMR ว่าทำอะไรนะคะสัดส่วนรายได้เป็นอย่างไรลูกค้าของ AMR เป็นอย่างไรกันบ้างจะพาคุณผู้ชมไปติดตามผ่านทาง VTR นี้ค่ะ
เมื่อเทคโนโลยีดิจิทัลขับเคลื่อนโลกยุคใหม่ให้หมุนเร็วขึ้น Digital Thailand แผนยุทธศาสตร์พัฒนาชาติ 20 ปี ที่มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีมาเป็นพลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตในทุกๆด้าน อุตสาหกรรมการผลิต พลังงาน การขนส่ง การสื่อสารและโทรคมนาคม สุขภาพ และการพัฒนาเมือง ประเทศไทยกำลังขยายตัวทางเศรษฐกิจในอัตราเร่ง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัล จึงเป็นสิ่งสำคัญ บริษัท AMR เอเชียจำกัดมหาชน ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมออกแบบ และเชื่อมต่อระบบ IT Solution แบบครบวงจร หรือ System Integrator ชั้นนำของประเทศ จากก้าวแรกในการเป็นผู้ออกแบบและวางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ AMR Asia ได้พัฒนาศักยภาพจนสามารถประยุกต์ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จของโครงการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยนวัตกรรมที่ก้าวล้ำ ทำให้ชื่อของ AMR Asia ได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจจากลูกค้าอย่างกว้างขวาง AMR Asia ประกอบธุรกิจเป็น SI หรือ System Integrator แบบครบวงจร ครอบคลุมงานด้านระบบคมนาคมขนส่ง ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และระบบเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเมืองอัจฉริยะ ซึ่งทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญของบริษัทจะให้บริการตั้งแต่การออกแบบ การติดตั้ง การเชื่อมต่อระบบ เช่น ระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องกล และระบบเทคโนโลยีต่างๆ แบบเบ็ดเสร็จ แบบ One Stop Service ตามความต้องการของลูกค้า งานด้านระบบคมนาคมขนส่ง AMR Asia มีความเชี่ยวชาญการออกแบบติดตั้งระบบคมนาคมอัจฉริยะ ได้แก่ ระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ระบบรถไฟฟ้าขนาดรองแบบล้อยาง ระบบรถไฟฟ้าโมโนเรล ระบบรถไฟฟ้าระหว่างเมือง ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ และมีความซับซ้อนในการออกแบบ เพื่อประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆ ให้ทำงานร่วมกัน อาทิ ระบบไฟฟ้า ระบบอาณัติสัญญาณเพื่อการเดินรถ ระบบควบคุมและสั่งการระยะไกล ระบบควบคุมและบริหารจัดการอาคารแบบอัตโนมัติ ระบบสื่อสาร ระบบตั๋ว ผลงานการออกแบบและติดตั้งระบบรางของ AMR Asia เช่น โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว โครงการรถไฟฟ้าสายสีทอง โครงการรถไฟรางคู่ ช่วงฉะเชิงเทราคลอง 19 แก่งคอย โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง จากความเชี่ยวชาญในการผสมผสานเทคโนโลยีแบบเบ็ดเสร็จ ล้วนเป็นการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้น AMR Asia ได้ก้าวไปสู่ความท้าทายอีกขั้น ด้วยการพัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยี เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ ระดับประเทศ โดย AMR Asia เป็นผู้ดำเนินการออกแบบติดตั้งระบบควบคุม และบริหารจัดการน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ระบบทำนายน้ำท่วมเตือนภัย และเฝ้าระวังในบริเวณลุ่มน้ำต่างๆ หลายแห่งในประเทศไทย นอกจากนี้เรายังเป็นผู้ออกแบบและติดตั้ง ตลอดจนให้บริการบำรุงรักษาระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด เพื่อการบริหารจัดการสภาพการจราจร เพื่อความปลอดภัยของชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกด้วย โดยเฉพาะเทคโนโลยีเพื่อรองรับโครงสร้างพื้นฐานเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ที่จะเกิดขึ้นในหลายจังหวัดทั่วประเทศ การเกษตรอัจฉริยะ ระบบพลังงาน และสาธารณูปโภคอื่น ๆ เทคโนโลยีแห่งอนาคตเหล่านี้ ล้วนต้องการนวัตกรรมทางด้านไอทีที่ก้าวล้ำ อันจะทำให้ธุรกิจของ AMR Asia เติบโตไปอย่างไร้ขีดจำกัด ทีมผู้บริหารของ AMR Asia ล้วนมากด้วยประสบการณ์ และเชี่ยวชาญในธุรกิจด้านเทคโนโลยีมายาวนานกว่า 20 ปี ด้วยการคิดในวิถีที่แตกต่าง ด้วยวัฒนธรรมการทำงานที่มุ่งมั่น AMR Asia จึงมีการเติบโตของผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง
AMR Asia เราพัฒนาธุรกิจจากการคิดค้นและสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ก้าวต่อไปของเราคือการพัฒนาเมืองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้น
เพราะความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อชีวิตไม่หยุดนิ่ง AMR Asia เทคโนโลยีเพื่ออนาคตและสังคมที่ยั่งยืน
นี่ก็ถือว่าเป็นภาพที่ชัดเจนเลยนะคะ ทั้งภาพรวมการดำเนินธุรกิจนะคะ รวมไปถึงลูกค้าหลักๆนะคะของทางบริษัท AMR Asia จำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ เราจะร่วมพูดคุยกับทางผู้บริหารเลยค่ะ ถึงวัตถุประสงค์ในการลงทุนในรอบนี้รวมถึง feedback หลังจากที่ไปให้ข้อมูลกับนักลงทุนด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้ค่ะดิฉันจะขอเรียนเชิญนะคะ คุณมารุตสิริโก กรรมการผู้จัดการบริษัท AMR Asia จำกัดมหาชน ผ่านในระบบ StreamYard ค่ะ คุณมารุตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณมารุตสวัสดีค่ะ คุณมารุตคะสำหรับภาพรวมการดำเนินธุรกิจของเราค่ะ อยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟัง กันพอแบบสังเขปเลยนะคะ ว่าภาพรวมของเราทำอะไรบ้างคะ
ก็ AMR Asia จริงๆเราเปิดมาเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ ก็เป็นทีมของวิศวกรที่ทำงานออกแบบระบบ ติดตั้งระบบทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟฟ้า ระบบสื่อสาร ระบบควบคุม คอมพิวเตอร์ network รวมถึงระบบเครื่องกลนะครับ ก็เราก็จะทำงานในเชิงของเป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ อย่างเช่นเรื่องระบบควบคุมน้ำในระดับลุ่มแม่น้ำจนถึงเมืองใหญ่ๆ เช่นกรุงเทพมหานครนะครับ เราดูแลเรื่องของ การวาง ระบบสื่อสารสำหรับท่อแก๊สธรรมชาตินะครับ ไปต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เราก็ทำเรื่องของ ระบบรถไฟนะครับ เช่นสายสีเขียว สายสีทอง สายสีชมพูเหลืองครับ รวมถึงรถไฟรางคู่ด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะโปรเจกต์งานของเรามีมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทีนี้สัดส่วนรายได้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอยากจะให้แบ่งเป็นทีละ step ทีละสัดส่วนบ้างค่ะ
ก็เราเองเราทำงานในเชิง มีรายได้อยู่ 3 ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกเราเรียกว่าเป็นงาน
ค่ะ
SI หรืองานระบบนะครับ ซึ่งเราแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่เป็นด้านคมนาคม ก็คือเกี่ยวกับเรื่องรถไฟ นะครับ หรือรถไฟฟ้าที่เราพูดกันนะครับ ส่วนที่ 2 ก็เป็นงานโครงการทั่วไป เช่นระบบสื่อสารคอมพิวเตอร์ ระบบ network นะครับ งานต่อมาที่เราทำที่เป็นรายได้ส่วนที่ 2 ก็คือเกี่ยวกับงานด้านบริการนะครับ เช่นการให้บริการซ่อมบำรุงเป็นสัญญารายปีนะครับ ปีหนึ่งเราก็ทำงานได้ปีละประมาณ100 กว่าล้านนะครับ
ค่ะ
เฉพาะเลย นะครับ
อืม
เรากำลัง ทำเรื่องของการให้บริการด้านอื่นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ 2 งานที่3 ก็ทำเกี่ยวกับการขายอุปกรณ์ที่เป็นด้าน
อืม
IT หรือซอฟต์แวร์ด้าน IT เราเป็นคนออกแบบติดตั้งระบบ Cloud Computing ให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน แล้วก็สถาบันต่างๆนะครับ เช่นสถาบันทางด้านการเงินพวกนี้นะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าล้านครับ
ค่ะ
งานส่วนใหญ่
นี่ก็เป็นค่ะ
ครับผม
ค่ะเชิญค่ะคุณมารุตค่ะ
ก็งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของ SI นะครับ ก็ 70% จะเป็นเรื่องของรถไฟณวันนี้นะครับ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของระบบอื่นๆนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นสัดส่วนรายได้หลักๆของเราเลยนะคะทีนี้ค่ะถ้าอยากจะดูกันถึงจุดแข็ง ของบริษัทค่ะจุดแข็งสำคัญของเราค่ะในอุตสาหกรรมเดียวกันเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่างานที่เราทำโดยเฉพาะด้านเกี่ยวกับรถไฟฟ้า ซึ่งเป็นงานที่ต้องการความรู้ แล้วก็มีมาตรฐานในการทำงานสูงระดับอินเตอร์นะครับ
ค่ะ
เราก็ว่าในประเทศไทยมีเราอยู่เจ้าเดียวที่ทำเรื่องนี้นะครับ
อืม
ถ้าเป็นไทยนะครับ อันนี้ก็เราก็จะเป็นผู้รับเหมาแบบ turnkey project เช่นงานสายสีทองเนี่ยเราออกแบบทั้งระบบเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ทีมงานจากต่างชาติเข้ามาแล้วก็มา
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดแข็งอันหนึ่งแล้วก็โชว์ให้เห็นว่า
ค่ะ
ศักยภาพของเราจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการที่เราได้ทำงาน ในเชิงที่มีความยุ่งยากนี่นะครับแล้วก็ในงานทั่วไปที่เป็นงานสื่อสารหรือว่างานระบบทั่วไปเนี่ยเราก็คิดว่าก็เป็นเรื่องปกติที่เราทำอยู่แล้วนะครับก็เลย
อืม
ว่าจุดแข็งของเราก็คือเราสามารถทำงานในเชิงที่มีความซับซ้อนต้องการสูงนะครับหรือมี
ค่ะ
requirement หรือความต้องการเนี่ยที่แตกต่างนะครับเพราะเรามีหน่วย R&D ของเราภายในในการที่จะออกแบบระบบให้สอดคล้องกับความต้องการของ ลูกค้าได้อย่างแท้จริงด้วยครับ
อืมค่ะโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์สำคัญเลยนะคะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีทองแล้วก็มีทีมนวัตกรรมทางด้านของ R&D นะคะที่ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของเราด้วยนะคะทีนี้ค่ะด้วยความที่เป็นงานเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนะคะก็ต้องอิงเกี่ยวกับงานของภาครัฐเรามีวิธียังไงนะคะรวมถึงโอกาสในการเข้าไปรับงานของทางภาครัฐอยากให้ทางผู้บริหารได้เล่ากับคุณผู้ชมฟังในประเด็นนี้ด้วยค่ะ
ก็จริงๆลูกค้าเราเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะภาครัฐนะครับเรามี
ค่ะ
รัฐแล้วก็รัฐวิสาหกิจ
อืม
แล้ว เอกชนรายใหญ่ครับเป็นลูกค้าเรานะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้เราอาจจะใน3ปีนี้งานหลักของเราก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งลูกค้าเราเนี่ยคือภาคเอกชน
อา
และภาครัฐนะครับ
ค่ะ
ก็ต้อง เราก็เป็นคน ทำงานพวกนี้ได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ส่งมอบงานเมื่อปีที่แล้วเราก็ส่งรถไฟสายวิ่งข้าม3จังหวัดในวันเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม
ทองกับสายสีเขียว นะครับอันที่เราปรากฏ เป็นข่าวในตอนปลายปีที่แล้วนะครับเดือนธันวาคม
ค่ะ อา
อันนั้นก็งานทั้งคู่ที่ทำจาก AMR ครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นงานของเรานะคะที่ก็รับจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจด้วยนะคะทีนี้ค่ะอยากจะให้อัปเดตงานที่อยู่ในช่วงของการรอประมูลต่างๆด้วยนะคะรวมถึง backlog ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอาเรื่อง backlog ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
เรา มี backlog อยู่ประมาณ 1,800 ล้านนะครับใน
อืม
ตอนนี้นะครับแล้วก็คิดว่าจะรับรู้รายได้จาก backlog อย่างเดียวเนี่ยประมาณ 1,400 ในปีนี้นะครับถึงปลายปี
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็คิดว่าในระยะ 3-4 เดือนที่ผ่านอนาคตเนี่ยนะครับเราน่าจะมีข่าวดีในเชิงโปรเจกต์ที่เข้ามาอีกนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคาดการไว้นะครับในส่วนของงานอนาคตเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่ารัฐบาลหรือการลงทุนในภาคเอกชนหรืองานต่างๆเนี่ยยังมีการลงทุนอีกครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศด้านรถไฟก็เรากำลังพูดถึงเงินเป็นหลักแสนแสนล้านนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนที่เราทำเนี่ยก็ได้เป็น 30% ของเรื่องนะครับประมาณ 30% ของหลักแสนแสนล้านนะครับ
อืม
ก็คิดว่าอย่างน้อย AMR เนี่ยนะที่เราอยู่ในเมืองไทยและเป็นบริษัทไทยนะครับก็น่าจะมีส่วนร่วมเข้าไปทำงานในพวกนี้ด้วยนะครับ ก็เชื่อมั่นว่าสิ่งพวกนี้เรายังเติบโตไปพร้อมกับความเติบโตหรือการลงทุนของประเทศนะครับในส่วนอื่นที่เป็นด้านเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
IT หรืออะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ยิ่งช่วงโควิดมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่า IT ยิ่งใช้เยอะปรากฏว่ายอดขายเราเนี่ยโดยเฉพาะด้านเกี่ยวกับ IT เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับ
อืม
ใน quarter ที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ก็เห็น สิ่งที่เราทำเนี่ยหรือเทรนด์ของเราเนี่ยยังอยู่ในเทรนด์ของการลงทุนของประเทศครับ
ค่ะนี่เป็นในส่วนของการอัปเดต Backlog ของเรานะคะทีนี้ค่ะยังมีงานที่เราต้องรอประมูลต่างๆอีกประมาณกี่โครงการคะผู้บริหาร
ก็จริงๆเยอะครับเพราะว่าถ้าเราพูดรถไฟก็ได้ยินข่าวว่ามีทั้งรางคู่มีทั้งสายสีส้มสีม่วงจะออกมานะครับเราก็คงต้องร่วม
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในส่วนของงานอื่นๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการของรัฐเช่นการเอาสายไฟลงดินหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบเครือข่ายหรือว่าการพัฒนาเรื่องของระบบน้ำอะไรพวกนี้ครับก็เป็นงานที่เราต้องทำอยู่แล้วครับ
อืมโอเคค่ะนี่ก็
ลงทุนเยอะ
ค่ะ ค่ะยังมีเมกะโปรเจกต์อีกหลายโครงการนะคะที่เรายังต้องรับผิดชอบแล้วก็ยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วงนี้เป็นต้นไปเลยนะคะอยากให้เล่า detail ในช่วงเหตุการณ์ย้อนหลังหน่อยค่ะว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ AMR ค่ะ
ก็เราเติบโตระยะ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเติบโตเฉลี่ยนะครับก็
ค่ะ
16% ทุกปีนะครับ
อืม
โดยเฉลี่ย ประมาณ 16% ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีผลประกอบการ มีรายได้เข้ามาอย่างปีสุดท้ายนี่ประมาณ 2,000 กว่าล้านครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผลการดำเนินงานย้อนหลัง3ปีนะคะทีนี้ค่ะโอกาสและความท้าทายในช่วงของปีนี้มันจะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ AMR ค่ะ
ก็ทุกคนก็ตระหนกเรื่องของโควิดว่ามันจะกระเทือน
อืม
ลากยาวไปแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ที่เราทำบังเอิญมันเป็นเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะครับสิ่งที่เราเจอก็อาจจะเจอบ้างว่าบางช่วงต้องมีการหยุดงาน เป็นระยะเวลาสั้นๆเช่นในช่วงเวลานี้นะครับต้องหยุดงาน1เดือนแต่เนื่องจากว่าที่เราทำเนี่ยโครงการระยะยาว
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้เวลาตั้งหรือทำงานเนี่ยเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
หลังจากที่หมดวิกฤตโควิดช่วงนี้ เราก็สามารถที่จะมีแผนในการที่จะรองรับหรือปรับปรุงเรื่องของ speed ในการทำงานให้สูงขึ้นให้เร็วขึ้น
อืม
เพื่อให้ส่งงานตามกำหนดเหมือนเดิมครับ
อืม อืมค่ะ
ใน โครงการอย่างเช่นรถไฟฟ้าที่เราทำที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดซ้ำนะครับเราทำงานเสร็จและส่งมอบงานก่อนได้ประมาณเป็นเดือน2เดือนครับ
ค่ะ อาค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นแผนของเรานะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาดูกันว่าแผนที่เราทำณปัจจุบันค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งโควิดระลอก2ระลอก3เนี่ยเรามีแผน B ยังไงบ้างคะในการรองรับเกี่ยวกับงานต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เรามีการบริหารงานทั้งหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านยังไงบ้างคะ
ก็เราแบ่งออกเป็น2เรื่องเรื่องของคน
ค่ะ
กรุ๊ปนะครับโดยที่แต่ละกรุ๊ปเนี่ยจะอยู่ อยู่แยกพื้นที่กันนะครับเหมือนกับทีม
ค่ะ
A ทีม B ในกรณีที่เราโชคร้ายเกิดไปอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงแล้วเราต้องหยุดงานกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเราก็
อืม
ตั้งแต่ทำงานมา2ปีเนี่ยเราเพิ่งเจอครั้งเดียว นะครับ
ค่ะ
เราก็บอกว่าอันเนี้ยเราก็จะมีทีมเข้าไปเสริมแล้วก็ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือแผนเรื่องการภายใน
ค่ะ
นะครับภายนอกเนี่ยเราก็มีการ
อืม
เร่งเรื่องของการ ให้คนของเราไปฉีดวัคซีนหรือเราเข้าไปทำงานเนี่ยในแต่ละพื้นที่นี่นะครับเราก็จะ คล้ายๆว่าเหมือนกับปรับป้องกัน มีวิธีป้องกันกำชับคนของเราครับจนที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เคยเจอวิกฤตที่ต้องหยุดงานแบบเพราะเหตุโควิดจริงๆครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เรามีเชื่อว่าการที่เรา manage โดยวิธีแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้หยุดงานเพราะเหตุนี้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะทีนี้ค่ะในช่วงที่ผ่านมาเราได้มีการนำเสนอข้อมูลนะคะไปยังนักลงทุนสถาบัน feedback เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ เม็ดเงินจากทางนักลงทุนสถาบันมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็มีสถาบัน หลายๆแห่งนะครับก็สนใจที่จะมาลงทุนกับ AMR และเข้าใจว่าก็มีการจองหุ้นไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่สถาบันเห็นว่าเรา มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องมีความมั่นคงของการทำงานมีหลักการทำงานโดยเฉพาะที่เรา ใช้ ด้าน R&D เป็นตัว support
ค่ะ
ทำงาน
อืม
ครับก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนสถาบันเนี่ยมั่นใจครับ
ค่ะ ในตอนนี้นะคะสำหรับวัตถุประสงค์หลักๆเลยที่เรามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยต้องไปกระจายไปยังโปรเจกต์ไหนบ้างคะ
ก็เราคงเน้นที่จะนำ เงินส่วนที่เราได้มาเพิ่มจากการลงทุนนะครับไปทำงานที่เป็นเรื่องของการบริการมากขึ้น
อืมค่ะ
และในการขนาดใหญ่ขึ้นเพราะว่าจากที่เราผ่านมาเนี่ยเราทำงานในโครงการระดับหลักหลายพันล้านนะครับที่เป็นโครงการเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าเราใช้วิธีการบริหารเงินซึ่งถ้าดูจาก
อืม
วิธีการบริหารเงินกับจากงบดุลเราเนี่ยจะเห็นว่าเราไม่ได้มีหนี้ ที่เป็นหนี้แบบคล้ายๆเป็นหนี้ที่เกิดจากการก่อหนี้ในเชิงของ Fixed Asset นะครับเราจะเป็นหนี้ของการทำงานเป็นปกตินะครับก็เห็นว่าการทำงานของเราเนี่ยเราแทบไม่มีหนี้เลยนะครับขณะเดียวกัน
อืม
เรา ถามว่าไม่มีหนี้แล้วเรามาระดมทุนทำไมนะครับเราคิดว่าถ้าเราจะโตต่อไปเพื่อให้ทำงานระดับเป็นหลักหลายหมื่นล้านครับจากหลายพันล้านเนี่ยนะครับมันต้องมีการระดมทุนหรือว่าให้เงินทุนเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นเหตุ
ค่ะ อืม
อันที่สองก็คือว่าเรากำลังใช้เงินที่เราระดมทุนมาเนี่ยไปเน้นในการที่จะทำงานที่เกี่ยวกับงานบริการมากขึ้นเพื่อให้รายได้ประจำมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ทิ้งท้ายนะคะ อยากจะฝากหุ้น AMR กับทางนักลงทุนยังไงบ้างคะ ใกล้เวลาจะเทรดมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วค่ะ
ก็ต้องบอกว่า AMR เนี่ยเป็นหุ้นน้องใหม่นะครับในตลาดเซ็ตนะครับในด้านเกี่ยวกับ ICT นะครับเรา จริงๆเราทำงานมา 20 กว่าปีด้วย methodology ของเรานะครับจนเราเติบโตมาทุกวันนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยเรา เขาเรียกอะไรเหมือนกับ เป็นที่ยอมรับของคนที่อยู่ในวงการเดียวกันมาตลอดนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างไงก็ฝากให้นักลงทุนทุกท่านนะครับว่า เรา มีความตั้งใจแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นในตัวเรานะครับว่าเรากับคนไทยนะครับเราจะพัฒนาเทคโนโลยีไปพร้อมกันครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณมารุตมากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรายังมีการร่วมพูดคุยกันอีกนะคะ ในช่วงที่ทางบริษัทนั้นกำลังจะเตรียมความพร้อมเข้าเป็นหุ้นน้องใหม่ในเซ็ตเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณมารุตมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีค่ะ คุณมารุตนะคะ ผู้บริหารจากบริษัท AMR Asia จำกัดมหาชน ชื่อย่อค่ะ AMR จะเป็นหุ้นน้องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเร็วๆนี้แล้วนะคะ การที่บริษัทนั้นเติบโตไปพร้อมกับมาตรการ เติบโตไปพร้อมกับโครงการโครงสร้างพื้นฐานของทางภาครัฐ นี่แหละค่ะเราได้ทราบแล้วนะคะ ว่าใครที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังจัดการระบบของโรงไฟฟ้าของรถไฟฟ้าสายสีทองนี่เลยค่ะ ทางบริษัท AMR Asia จำกัดมหาชนนี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะคะที่ทางผู้บริหารนั้นได้มาเล่าสู่กันฟังกับทางนักลงทุนเพื่อให้เป็นอีกหนึ่ง choice นะคะในการเพิ่มโอกาสทางการลงทุน ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในกลุ่มของ ICT ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ก็ทำทางด้านของวิศวกรรมออกแบบและเชื่อมต่อระบบ IT Solution นั่นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ โอกาสหน้าเรายังคงมีการร่วมพูดคุยกับทางผู้บริหาร AMR เช่นเคยค่ะ เพราะว่ายังมีหลายโปรเจกต์ที่เราต้องคุยกันต่อนะคะ รวมถึงวัตถุประสงค์ในแง่ของการระดมทุนยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่เราต้องคุยกันต่อกันด้วยนะคะ แต่ว่าในโอกาสหน้าเดี๋ยวยังไงทางทีมงาน แล้วก็เมย์เองเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าจะร่วมพูดคุยกันในช่วงไหนนะคะ แต่ว่าในตอนนี้เมย์ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ทีในช่วงเย็นเลยนะคะ ประมาณ 3:30 น.สวัสดีค่ะ